รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนชุดฝาหลังให้กับ Garmin Forerunner หกสี่ห้า นะครับ ที่ขาใส่สลักสายนาฬิกาแตกหักจุดชาร์จทรุดตัวนะครับ ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ ชาร์จไฟเข้าที่ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ นี่นะฮะ ก็ กระจกเซ็นเซอร์ใส่เหมือนใหม่บาร์โค้ดมีเราก็ย้ายมาให้นะครับ ใส่สายนาฬิกาได้ตามปกตินะครับ นี่นะฮะ ก็ถอดสายชาร์จนะครับ ก็เซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ จุดชาร์จเหมือนใหม่นะครับ นี่นะฮะ ก็มาพร้อมชุดปุ่มกด นี่นะฮะ กดสั่งงานได้ตามปกตินำไปจับสัญญาณ จี พี เอส ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันนะครับ รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อย เซ็นเซอร์ heart rate รอให้ประมวลผลทำการวัดอัตราการเต้นหัวใจให้ได้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้า อันนี้ลูกค้ามาส่งที่ร้านเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมารับที่ร้านนะครับ ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ต้องแจ้งถึงข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ ก็คือจะไม่สามารถที่จะใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ เดี๋ยววางใหม่นะครับ อาจจะวางไม่ดีนะครับ เพราะว่าไม่ได้ใส่บนข้อมือนะครับ นี่นะฮะ เซ็นเซอร์ heart rate ก็วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกติ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ ก็ ตรงนี้ก็เราก็ได้แจ้งถึงข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ ว่าจริงๆเขาไม่ได้ให้เปิดซ่อมนะครับ ก็กดสั่งงานได้ตามปกตินะครับ นี่นะฮะ แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกติ นี่คือข้อจำกัดของการเปิดซ่อมระบบกันน้ำทุกชนิดนะครับ นี่นะฮะ กดสั่งงานได้ตามปกติ ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ก็ยินดีให้บริการใช้อะไหล่ Garmin แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เชื่อมต่อสายชาร์จนะครับ มอเตอร์สั่น ขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกตินะครับ ขอบคุณมากครับ เสร็จเรียบร้อยครับ